สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ ในเรื่องนี้ก็มีอะไรครับ มีการการันตีมันต้องมีผู้อะไรครับ มันต้องมีผู้ต้องหา มันต้องมีคนร้าย อ่าก็ตามน้ำแหละครับทีนี้ <laughs> เออก็เลยตามน้ำนะครับ พี่น้องนะ เรื่องอะไรครับ <coughs> อ่าเรื่องต้องมีอะไร มีผู้ต้องหา ต้องมีคนร้าย อ่ามันก็เลยครับทีนี้ ออกมาจากไหนครับ ออกมาจากครอบครัวนั่นแหละนะ ออกมาจากครอบครัวนั่นแหละ ค่อยได้ยินว่ามีนิ้วแหย่แม่นบอก คุณช่างตั้มอ้าว ก็ตัวความไงเป็นคนพูดในนิทานเรื่องนี้เป็นคนพูด นี่นะคะ การสำเร็จความใคร่นะคะ ไม่จำเป็นต้องอวัยวะเพศค่ะ นิ้วก็สำเร็จความใคร่ได้ค่ะนะ อืม เป็นแบบนั้นเอากดไลค์ดันดันเจ็ดร้อยไลค์นะ นี่แหละครับพี่น้องทุกเอ่อทุกอย่างทุกเรื่องนักข่าวทำแผนเองหมด อ่า อะไร คิดทำแบบนี้ทำแบบนั้นนิทานหลังข่าวใช่นะ อืม นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี การคิดการมโนต้องไปแบบนั้น ต้องใส่ถุงปุ๋ยไปต้องเดินลัดเลาะไปแบบนี้ต้องวิ่งไปขึ้นไปแบบนี้ เอาไปไว้ตรงนั้น เอาไปไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ คือคือมโนทั้งหมด อืม เห็นไหมล่ะทีนี้ นะครับ แต่นะครับ <coughs> แต่อีเวนนั้นทีนี้ อ่าแต่อีเวนนั้นอะไรครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้มั่นอกมั่นใจ เอออยากเอาชนะ มันเกิดมาจากไหนครับ ความเกลียดความชัง อ่าความเกลียดความโกรธความบิดสาริษยาแรงอาฆาต เห็นไหมครับ <coughs> ออกมาแซะเขาทุกวี่ทุกวันไงครับพี่น้อง อ่าจะออกมาแซะทำไม ถ้ามึงมั่นใจในกระบวนการ มึงจะออกมาดิ้นทำไม นะ จะไปคัดค้านการประกันตัวเขาทำไม หืม ประกันอะไรคัดค้านการประกันตัวเขาก็อะไรครับทีนี้ ไม่ได้ก็อะไรครับทีนี้ โกรธทีนี้ เสียใจ แล้วทนายสุดหล่อว่ายังไง บาทหนึ่งมึงก็ไม่ได้ <coughs> พี่น้องได้เคยได้ยินไหม ทนายสุดหล่อว่ายังไงนะ บาทหนึ่งมึงก็ไม่ได้ ฝันไปเถอะ ทำไมเขาถึงกล้าพูดแบบนี้ ทนายคนไหนทำก็ชนะ <coughs> เพราะอะไรครับเขาเห็นสำนงสำนวนเห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วก็ไม่มีประจักษ์พยานคนไหนเห็น ถ้านะครับทนายสุดหล่อทำนี่ โดนหมดนะครับตัวตรงตัวตุ่นก็ซักเลย ซักตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นเลย นะ เริ่มตั้งแต่เส้นผมเลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเขาจะถามเรื่องตั้งแต่มีหมายมีนั่นมีนี่ไหมถ้าไม่มีตอบไม่ได้ปั๊บซักไปซักไปจี้ไปจี้ไปไปไม่เป็นซวยหมาอีกนะทีนี้ อ่ามันเป็นแบบนั้นนะ นะครับ มึงอย่าฝันบาทหนึ่งก็ไม่ได้เขาว่า <coughs> นะ <coughs> ใครทำนะครับ อ่าใครทำคดีนี้ก็ชนะเขาพูดแบบนี้ อืม เห็นไหมล่ะ นี่นะคะตอนนั้นนะคะหนูว่าหนูโกรธไหมคะโกรธทนายสุดหล่อไหมโกรธมากๆค่ะนะ ที่มาขัดขวางค่ะ ขัดขวางในการคัดค้านการประกันตัวไม่ได้ค่ะโกรธมากๆค่ะนะ โกรธมากๆค่ะนะพูดได้เลยค่ะโกรธมากเลยค่ะนะ ที่มาขัดขวางค่ะนะ อืม หนูไม่สนค่ะแม่นอกไส้หรือไม่แม่นอกไส้ค่ะนะ จะรู้จักกันไม่รู้จักค่ะหนูโกรธค่ะนะ คัดค้านการประกันตัวไม่ได้ค่ะ
อืมในนิทานเรื่องนี้นะ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนี้ <coughs> นะครับ แล้วกูถามก่อนเอาความมั่นอกมั่นใจมาจากไหนทีนี้ นะครับ อ่า สื่อนะเขาทำได้หมดแหละนะเขาทำเพื่อเอาเรตติ้งเขาจำลองเหตุการณ์ แต่ความจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะไม่มีร่องรอยในการพนาการ ไม่มีการผูกการมัด นะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี และเวลาก็ไม่ได้สอดคล้องกันเลยทีนี้ นะ เวลาน่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอาอะไรมาเป็นเครื่องพิสูจน์ โน้ตบุ๊ก การที่เด็กไปหรือเขาเปิดไว้หรือไปตอนไหนอันนี้ก็ไม่รู้ มันพิสูจน์ไม่ได้มันยืนยันไม่ได้ทีนี้ <coughs> นะครับนะ <coughs> มีแต่การคาดเดาคาดคะเนทีนี้อะไรที่ไม่อะไรครับไม่ตรงสักอย่างเลย จะไปยึดเอาตัวนั้นมันไม่ได้ นะครับ อืมมันเป็นแบบนั้นไง ทีนี้ก็โอ้ยมั่นใจอย่างใหญ่แล้วทีนี้มั่นอกมั่นใจมากๆเลยทีนี้ <laughs> ตายแล้ว นะครับนะ อืม นะครับ อย่าไปมั่นใจ นะ นี่แหละครับนะ คำเห็นแย้งทำให้คนเป็นบ้าได้ นะครับ <coughs>
มันเป็นแบบนั้นนะครับ จะนอนหลับหรือเปล่าทีนี้ <laughs> จะนอนหลับหรือเปล่านะครับ คนบางคนนะครับ อ่า จะนอนหลับหรือเปล่าครับ คนบางคนทีนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับเห็นไหมครับ นะ เพราะอะไรครับคาดหวังไว้เยอะไง เงินวางศาลด้วยทีนี้ เงินวางศาลก็สองแสนแล้วในนิทานเรื่องนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อ่านะ ถ้าเขายกปั๊บนี่โอ้ย สองแสนหายนะ จะบอกให้นะ <laughs> เออ นะ เห็นไหมครับ เวรกรรมดังคำสาบานความวิบัติความชิบหายเห็นไหม <laughs> เห็นไหม <coughs> นะ ความวิบัติความชิบหายเห็นไหม ที่ดินเขาก็ยึดทีนี้ เห็นไหมครับ พี่น้องก็อะไรครับ ทะเลาะกัน พ่อแม่ก็ด่ากัน โอ้ยก็ถึงนึงนองพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เห็นไหมล่ะทีนี้ เบิ่งเอาเองครับผม นั่นมันเป็นจะไดนะครับ ต่างคนก็ต่างเก่งทีนี้ เอาโลดแล้ว <coughs> นะ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจของตัวเองอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะ อย่าสร้างบาป อย่าสร้างกรรมสร้างเวรนะ ถ้ามึงโดนแบบนี้มึงก็ไม่นั่นหรอกนะ มึงไม่ดีใจหรอกนะ นะครับ มันครอบครัวเขาก็ไม่ต่างอะไรกับมึงหรอกนะ ที่เขาโดน ถ้าไม่มี เอฟ ซี ช่วยเอ้ยสนับสนุนนี่มึงเอ้ยเขาไปอยู่ทางในแต่เหิงแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะแล้วถ้าเป็นแบบนั้นล่ะทีนี้ ลูกเต้าเขาล่ะนะโดนประนามโดนว่าว่าเป็นอะไรน่ะทีนี้ ว่าเป็นลูกฆาตกรอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมล่ะอ่าต่างๆนานาทีนี้นะครับ อืมนะครับ สิ่งที่ได้เจอนะครับนะ เด็กที่ได้รับผลกระทบแม่นอกไส้ก็มาลามถึงอะไรทีนี้ ลามถึงเด็กด้วยทีนี้นะ <coughs> นะครับพี่ลินน่าสวัสดีครับ